จบแล้วหนึ่งชีวิตครับ ฤทธิ์ยาออกครับ ปากบอกว่าไม่เป็นไร ดูฤทธิ์ยาสิ ยามาออกทีหลัง
ซึมยิ่งกว่ายางรถยนต์
ซึมเลยครับวัยรุ่นครับ น็อกไปแล้วหนึ่งรายครับ น็อกตอนเวลาประมาณ สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีตอนนี้นอนยาวเลย <laughs> เรากล่าวสวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube เอกดัมซิ่งครับ พี่เราไปทำอะไร พี่เราทำอะไรอ่ะ นี่ครับฤทธิ์ยาออกครับฤทธิ์ยาออกทีหลังน็อกเลยครับ โอ้กำวัยรุ่นกำ นั่นบอกว่าตัวเองไม่เป็นไรครับโอ้ผมแข็งแรงเฮ้ย เป็นไงล่ะน็อกเลยครับผม วัยรุ่นเป็นไร เป็นไร ฮะ ง่วง
อยู่ๆก็ง่วงมาไง
ฮะ
อยู่ๆก็ง่วงไง
อยู่ๆก็ง่วงนั่นฤทธิ์ยาออก ฤทธิ์ยาออกทีหลัง <laughs> เออกำนั่นบอกแล้วอย่าซ่าอย่าซ่า
กินพารา กินพาราหมดไป
ฮะ
สี่เม็ดแล้วนะเมื่อวานสองเม็ดเมื่อเช้าอีกสองเม็ด
บอกแล้วอย่าซ่า
มันยังออกอีกเนี่ย
เออ เป็นไงล่ะ
ไม่น่าออกนะ
เอ
ว่าอุตส่าห์เก็บอาการอย่างดีแล้ว
อ เออเก็บอาการไม่อยู่อ่ะ นั่นแหละ เรียบร้อยครับวัยรุ่นครับน็อกครับ ไข่แตกเลยงานนี้ จือบอ จือบอ
ชื่อไม่เป็นเนี่ย
นั่งหงอยเลย อาการเป็นยังไงตอนเนี้ย
มึนหัวไหม
มึนหัว
เหมือนไอ้ ฤทธิ์ยามันอยู่ตรงนี้อ่ะ
เออไปนอนพักไป
เข้ามา
นอนพักที่บ้านอ่ะ
เช้ายังอยู่ดีๆอยู่
ไปนอนพักไปลูกพี่ แย่แล้วอาการ ยาออกฤทธิ์ <laughs> ไข่แตก <laughs> ไข่แตก
อ๋อไปฉีดไอไปฉีดวัคซีนมาไข้แตก
เวียนหัวแล้ว เอาวัยรุ่น ซึมแล้วไปมามามากินข้าว มากินข้าวกินข้าวได้ไหมนี่
ได้
เออ ฤทธิ์ยาออก
ไม่ใช่เหรอเรื่องยามันออกแต่เมื่อวาน
เวียนหัวแล้วอ่ะ เวียนหัวแล้ว
มันเป็นกี่วันแล้ว
ไปฉีดมาเมื่อวาน
ไปเมื่อวานนี้
เออเออมันใช่วันนี้มันก็ออกแล้ว
สุดท้ายก็ไม่ได้
สุดท้ายก็
กินข้าวครับ อาการล่อแร่แล้ว เมื่อเมื่อวานนี้ไม่ได้ใช้ งานหนักไง วันนี้เจอโกยปูน
อืมเมื่อวานไม่ได้ทำอะไร
ไข่แตก แตกไข่ ดูเพลียเลยอ่ะ
ข้าวมา เดี๋ยวกินไป
อีเมื่อกี้ยังพูดว่าอู้หมอแทงผมตั้งสามสี่ทีไม่เข้า <laughs> ตอน ตอนนี้ <laughs> ดูสภาพตอนนี้ดิ
ความร่วงซะแล้ว
<laughs> ล่วงซะแล้ว
หมออะไรแทงไม่เข้าอ่ะ
หมอเทนไม่เข้า
รูตันบ่อะไร
ไอ้ตามถามนี่
แต่เขาบอกจริงเนี่ยก่อนเขาฉีดอ่ะ
ไอ้ กลัวกลัวกลัวติดทหารด้วย
เขาฉีดเสร็จเขาบอกว่าถ้าฉีดวันนี้ยายังไม่ออกอาการนะ
นะกินพร้อมกัน
มันยังไม่ออกฤทธิ์
กินพร้อมกันนี่แหละ
คลายเจียบทหารตีถึงรู้คะแนน ที่คลายเราทหาร วัยรุ่นคลายเราทหาร
อุ้ยพี่หมอแทงผมตั้งสี่ห้ารอบ
สี่รอบ
ฮะ
สี่รอบ
สี่รอบ
แทงไม่เข้า
อืม
แทงไม่เข้า
แทงไม่เข้าเปลี่ยนหัวเข็มทั้งสามรอบ
ไอ้ยา ไม่ใช่ธรรมดา
เรียบร้อยเลย
สมูทเลย
smooth เลยนะเนี่ย
บอกแล้วอย่าโม้เยอะ
ใช้กินส้มตำ
ครับ
ใช่
ครับครับ ทำคลิปยังไงให้ประสบผลสำเร็จคนดูเป็นพันเหมือนเขา ทำยังไงถึงคนจะดูเป็นพันเหมือนเขาของเขา
อี อ่ะ
ดราม่าพี่
จะเอาแต่ราม่าอย่างเดียวแหละเนาะ
ดราม่าดราม่า
กินมาม่า
โอ้ยไม่เอาแต่เข็ดแล้วราม่านี่ ถ้าคนดูเป็นพันได้คลิปละพันคลิปพันเนี่ยถือว่าประสบผลสำเร็จ แต่ดูไม่เคยถึงดูแค่อย่างเยอะสุด อย่างไทยอาจารย์ชูนี่ได้อยู่พันหนึ่ง เหลานี่ได้อยู่ประมาณ สองสามพันเหลา ขณะแต่ไทยแต่ชายเจติ้นยังคนดูแค่ประมาณหกเจ็ดร้อยเอง
ดังสู้เขาไม่ได้เนาะ
<laughs> นี่แหละจะจะมาจะ สร้างคอนเทนต์สองคนเจติ้น
รู้เรื่องแล้ว ถ้าใครก็ค้างอยู่รู้เรื่องเลย อ่ะตรวจแล้ว
แต่อาจารย์ชูเนี่ยลงแต่ละคลิปมีคนดูเป็นหมื่น
จวดเลยแล้วเนี่ย มันขนาดไม่บอกเขาให้ธรรมดานี่ไม่ต้องเผ็ดนั่น
อาจารย์ชูลงแต่ละคลิปนี่เราดูคลิปอาจารย์ชูนี่คนดูเป็นหมื่นเลย
ถึงไหม
ถึงเป็นหมื่น
ถึง
คือนำโกนมากายกนีตีตรองนะเจาะคันเนียตุ้งเอ้ย
รู้เรื่องเลย
อืม มีอะไรไทย เผ็ดบ่ อ่ะเดี๋ยวผมขอสคริปต์เด้อไปวางงี้งานเด้อ
ครับ
ตามสบาย
รู้เรื่องเลยไหม
ก็เลย
เผ็ดเลย
เนี่ย
พี่ถ้าพี่กำลังทางนี่แหละโอ้ยรู้
เป็นไรเหรอ
รู้เรื่องอะ
ครับผมมาช้าไปนะครับ เราจัดการเสร็จเรียบร้อยแล้ว ก็ มัวแต่ทำภารกิจนะครับเมียสั่งให้ซักผ้านะครับ ก็เลยมาสายนะครับวันนี้ก็มาตอนกินข้าวเที่ยงนะครับผม ดูที่
ข้าวเที่ยงไม่ใช่ข้าวบ่าย
ทีมงานเขามีอะไรกิน นะเอาวันนี้วัยรุ่นกัมพูชาก็มานะมาช่วยด้วย ดูว่าเขากินอะไรกันนะครับ
มาแต่เช้าอ่ะ
โอ้วัยรุ่น
เช้าอาการยังดีๆเลย
เอ อวัยรุ่นกัมพูชาเป็นไข้แล้วไปฉีดไปฉีดวัคซีนมา
ยาออกฤทธิ์นะแม่
อ่อนเลยอ่อน
วัคซีน ออกฤทธิ์ อ่ะดูเขามีอะไรกินนะครับโอ้วันนี้เท่าแก่เขาก็
แล้วก็
เลี้ยงส้มตำ เลี้ยงส้มตำนะครับเอาส้มเอา เอาจานเหลาได้อะไร โอ้จานเหลาได้ผัดไทยโอ้ดูสิครับ เอฟ ซี ผัดไทยยังอร่อยเลยจานเหลา กินผัดไทย จันชูกินข้าวนะ เอฟ ซี ของอาจารย์ชูจันชูไม่กินผัดไทยจันชูกินข้าว นี่ แล้วก็มีคนขยันคนหนึ่งนะครับก็เจเอ็กดัมซิ่งของเรานี่แหละก็รู้จักกันดี มาอยู่จนจบภารกิจเอ็กดัมซิ่ง วัยรุ่นกัมพูชาด้วย
ผมเพิ่งมา
ฮะ
ผมเพิ่งมา
อ๋อเพิ่งมา โอ้
เมื่อวานไม่ได้ฉีดฉีดวัคซีน
อ๋อ ทำอย่างนั้นก็อยู่จนจบภารกิจใช่ไหม
เหมือนกัน
อืม
เอ๊ะผมไม่เป็นไรหรอกเห็นไหมผมแข็งแรงซื้ออะไรให้ยายเห็นไหม
บอกไปด้วย
ครับ
กรรม
ดู ทีมงานเขาพากันกินข้าวครับ ก็
โอ้สวัสดีครับ
เอ้ยสวัสดี
คนแก่
ครับผมสวัสดีครับเอาพี่ติ๊ก มาพอดีเลย
กินข้าวด้วยกันครับ
พอดีเลยพอดีเลย
มากินข้าวด้วยกันมา
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพอดีเลยผมขอถามหน่อย
เดี๋ยวผมเปิดเพลงก่อนนะ
เดี๋ยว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 อย่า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 พึ่งอย่าพึ่งอย่าพึ่ง
เอา
เดี๋ยวผมขอผมขอไม่ไม่เยอะหรอกผมขอสักสี่ห้านาทีก็พอแล้ว
เงียบ เยอะไปห้านาทีนะ
อ่ะไอ
ให้ผมกินข้าวก่อนได้ไหม
เดี๋ยวครับ เดี๋ยวผมถามนี่แหละกินข้าวด้วยถามด้วยไปเลย เฮ้ย เจติ้นตั้งแต่มาอยู่บ้านกรวดนี่ลำบากไหม
อ่าโอเคครับ คลิปนี้ก็บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ